เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าพันท้ายนรสิงห์ ที่จังหวัดสมุทร ที่จากจังหวัดสมุทรสาครนะคะไปช่วยงานที่ภูเก็ตค่ะเขาเอากรงดักลิงที่อาศัยอยู่ในป่าโกงกางในตำบลรัศดาอำเภอเมืองภูเก็ตจับลิงไปทำหมันเป็นแนวทางในการควบคุมประชากรลิงทั้งลิงแสมและลิงกังค่ะตามโครงการทำหมันลิงแสมและลิงกังในจังหวัดภูเก็ตซึ่งเขาจะทำหมันแล้วก็ปล่อยคืนกลับสู่ธรรมชาตินะคะคุณพงชาติเชื้อหอมหัวหน้าศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาพระแทวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตบอกว่าเป็นโครงการที่ทำมาตั้งแต่ปี 2561 นะคะสำหรับพื้นที่ชุมชนบ้านยามูตำบลปากคลอกอำเภอถลางเนื่องจากเป็นจุดที่ชาวบ้านเขาเดือดร้อนจากปัญหาลิงและลิงก็ยังขยายพื้นที่ออกไปเรื่อยๆค่ะนี่เป็นรอบที่ 3 แล้วที่ชาวบ้านแจ้งมาว่าประสบปัญหาอย่างมากซึ่งในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตมี 11 จุดรวมกว่า 2,000 ตัวนะคะลิงเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่ สาธารณะเช่นเขาโต๊ะแซะสวนสาธารณะเขารังและจุดชมลิงเกาะซิเรซึ่งก็สร้างปัญหาให้กับชาวบ้านและนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ